สบายดีเมื่อทุกทานที่เข้ามาติดตามคับมสมนะ์ะมาพบพอกันกับบรรยากาศยามแรงๆเส้นเก่าเส้นเคยทุกทานมนี้สำหรับปีโดนี้กับพาทุกทานมาบึงสถานที่แห่งหนึ่งเนาะอยู่ที่เมืองอังเวียงแล้วับเป็นสถานที่ที่รีลับเนาะว่ายัางบ่มียูทูบเบอร์คนใดที่ว่ามาถ่ายให้ทุกทานเราได้เบิ่งกันเนะาะสำหรับเป็นสถานที่พง หงเฮมของคนจีน,นที่ตั้งอยู่เมืองวางเวียงเนาะจ้าเป็นหงเฮมที่มีเนื้อทีที่ก้วงใหญ่เนาะที่ว่าอลังการงานสร้างกว่าได้ทุกท่านเบืองกำแพงเนะาะจากจุดทางเข้ามาเมื่อกี้นี้โอ้จำพูดนแหละเม่น้ำสองดุจทานเนาะทางล่ังหันก็จะเป็นเม่น้ำสอง จะเป็นสถานที่หนึ่งของเมืองเวียงเนาะที่ยังบุทัน t หู้ทุก่านขนาดครับตุกเองอยู่นี่กัยังบุษ a n t หู้เลยเนาะว่าบุษหู้่ามันเข่าจุดได้หอดจุดนี้นะว่าเฮายูทางฝากแม่น้ำาสีงฝั่งนั้นจะมีทางรถนะฮาเลี้ยวเห็นท็่ทางนี้แต่ก็มันจะเป็นหอมเข้ามาจะเป็นทางปูยางที่เป็นกำลังฮ็ตใหม่เนาะหอมทางปูยางจะเป็นทางล่างบ้านข่อจังเสียเนะาะทั้งนั้นก็จะเป็นเป็นไปจะสู่เส้นทาง รถทางย้ายนะทุกท่านมัน,นมข้าอยู่จุดนี้เป็นฮงเฮมของคนจีนเนาะโอส่วนลายอยู่ที่เมืองวังเวียงนี่อันฮงเฮมใหญ่ๆอย,ยอย่างสีเนาะเขาไปทำเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนมีแต่คนจีนเนะาะทุกท่านที่นี่ก็ยังเป็นดินที่ าวางเป่าอยู่ด้วยเนาะเขื่อนธงนาคาดว่าอนาคตนี้น่าจะเป็นเงินสามบันสองของมดน,นะมาะเพาเส้นทางเขาเห็ดทะลุไปมุดเด่น,นงัวกินหนาเนาะโอ้ลายโตเลยอันนี้ก็เป็นดินปะกงกวางขนาดเนาะเป็นดินวางเป่าอยู่ยังมุทันสงัง ยังเถอะว่าอนาคตนี่เห็นขาเจ้าท่มดินแล้วเนะาะยานคนจีนจะมาเศร้ามาเฮ็ดธุรก,ก,กิจอีย่างต่างๆแล้วอนาคตเนาะันมเปียกคนลาเฮ็ดบรรยากาศตรนี้เป็นห,ห้องแหมถือว่าไ่งขนาดเลยทุกทา่านแล้วก็จะมีเพื่อนเฮ็ดโอ้ หลายหลายรูปลายแบบยอยู ube, no liebe, right, nei, ่ทางด้านในเนาะแต่ว่าอยู่อันด้านอกนี่มัติดกําแพงบ่ค่อยเห็นเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปถ่ายยืนอยู่ทางหน้าเฮาถ่ายไปทางนั้นเบิ่งว่าจะเห็นบ่เนาะไปทุกท่านคันเฮายืนอยู่จุดนี้เนาะก็จะเป็นเป็นหลัง3ันเนาะจุดนี้โอ้โห เป็นสีขาวมดนี่นรับกำลังเอาดินมาทมใส่นะทุกท่านมาทอกใส่ปะอยู่นี่บนใน้ใจคือกันว่าอนาคตนี่ผลจะเห็ดอีกอย่างจวมาเลาะท่ายให้ทุกท่านเขาเบิงกันนะ ເພາະສຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ກໍຍທ່າອາດຍทันໍີຍัງທັນຮູືນວ່າຢມວຽຫ ท่านี้ก็ยังโ้ดินกลวงขนาดนะ่ะยังดินเป่าอยู่บอกเขาดุดกำลังดุดนะเนี่เพราะนั่นติดกับแม่น้ำสองนี่เขาสมารทสร้างอีกยังลายๆอย,ย่างใดเลยปรานนะจะเป็นจุดทองเทียวอีกจุดหนึ่งก่อนเนาะนี่เป็นหงแมหมนะครับหงแหมคนจีนก็มาสร้างน่าจะสร้างขึ้นมานี่ด้นแล้วเนาะ โดนแล้วเนาะแล้วก็ทางลังคั่นคือว่า,าโซมเนาะคือว่ามีเอ็นยังหลายอย่างทางลังคั่นก็บบนในใจคือการทุกทางก็นอยืนอยู่ฝากนั้นเดียวมาในเห็นเนาะแนมมาในเห็นแต่ว่ายุดทางนี้หนึง่งโบเห็นทุกทาง ว่ส้มคือว่านั่นบ่หัวบ่นในใจคือกันเขาอย่างาให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักหรือบอ่อเนาะหรือว่ายัางใส่บริการบอร่บอเนาะยังเปิดให้บริการบอร่บอยังบ,บ,บ,บ่นในใจคือกันทุกท่านเดี๋ยวาพาทุกท่านยางมาเบิรงฝากนี่เนาะติดกับแม่น้ำสอง นก็ยังเป็นดินบางเป่าอยู่เอารถดุดมาดุดท่านี้เมื่อก่อนก็ยังเป็นป่าอยู่ด้วยนี่เขาหากมาดุดส่วทสองอีงน้นี่แหละเขากำลังปรับปรุงอีกอย่างต่างๆดูทา่านดูจิโอ้โหตัวเห็นคนงานมากวดหญ้านะ อันนี้จะเป็นแคมแม่น้ำสองเนาะอ้อยู่งามด้วยแคมแม่น้ำสองแถวนี้เป็นยังบุทันมีเป็นยังมาสร้างเถื่อนเนาะฝากนี้เวลาก็มีแต่ฝากนั่นเนาะโอ้คันเฮ็ดอ่าทางเนาะฝากนี่แน่ฝากนั่น,ะน,น,นนะนะแบบน่น่าจะคักลายสถานาะแบบเฮ็ดเฮ็ดทางอันเรียบตามแม่น้ำสองเนาะเรียบตามแม่น้ำสอง้วก็ เอาเครื่องเอาคลองมาขายคือ c, อยู่เข้มคลองอะนะคือจะง,งามเด้อยนะเพื่อป่าแบบธรรมชาติจังซี่บ่อุทารพอจังได๋น่าจะไว้บิดแบบธรรมชาติเนาะเดี๋มาฝั่งนี้เบิ่งใกล้ๆเด้อเปน็นจังได๋เนาะมัสซาร์ว่าเห็นยืออันอยู่ทางฝากแม่น้ำสองเดี๋ยวเห็นมานเดี๋ยวแนมานมาเลยเห็นเนาะ แกระบวนให้ใจคือกันว่าไม,ามนจุดได้เนาะก็แต่ว่ามือนี้เ็นกำลังสร้างบวก่าเข้าไปเด้อทุกผ่านเนาะยืนเลยยืนอยูนย่นอกถ่ายยานก็จะไว้เข้าบรรยากาศตัวนี้งางน,นโอ้โหโ ออกสร้างอีย่างลายอย่างเลยเนาะกำลังปรปับปรุงใหม่ช่วงนี้ปรปับปรุงใหม่้มืดเลยโอ้นี่อยู่แคบในน้ำสองแล้วนี่เข้ามาเลียวอันเพื่อขาเพื่อยางยางจ้านี่เด้เอก็ขึ้นมาแล้วก็เลียวอยู่ อันนี้จะเป็นทางลังนั่นยนี่เนี่ยโอโอติดกับแม่น้ำสองเห็นกัปฐาน,นอะโอ้กำลังเห็นนักท่องเที่ยวกำลังพายเพือขยักลงมาเนาะทีนี้จะมีแกงเนะแถวนี้มีก้อนหิน น้อยน้อยได้บอบอ่ได้บ่ได้จักโตเลยวะยังบ่ได้บ่มีป่าตีบ่มีก <c oughs> ำลังธรรมศาสตร์อย่างยัางงามนะแถ่นี้ เป็นหงเหมโอ้ดกำลังนักท่องเที่ยวกำลังพายเหือลงมาโอ้มันนี้น่าจะลายเนาะ คือคืนเลยทนะุกท่านเนาะบรรยากาศยำแนียงเป็นนักท่องเที่ยวคือ,คอห้างย้าวเนาะเท่า,ทานั้น ก็พายลงมาได้ท่งผืนละทุกทานวิวงามเนาะโลวิวงามคักขนาดนั้นเอ้ยฝังนั้นบรรยากาศ คมีน้ําซองเนาะสัปด,ดนี้กตั้งมาถ่ายจุดเป็นโรงแมอของคนจีนั่นแลว้วก็มาถ่ายแคมม่น้ําสองเนาะมื้อนี้เบิ่งนักท่องเที่ยวอคอยักแล้วก็เือทางยาเนาะมื้อนี้โ เข้ามาเลี้ยอยีก่จุดนี่นะขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ลงไปมาเลี้ยวแล้วก็ลงไป กับประมาณนี้เด้อทุกท่านเนาะอ่ะเนาะคลิปโดนีกับคนย่าตบคลิปประมาณนี้เด้อทุกท่านอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแต่จนแต่ต้นจน,จนจบเนาะพอกันใหม่ในะคลิปหน้าทุกท่านเนะาะกล่าวคำว่าสบายดี